เพราะว่าตุ๊กตาที่น่ากลัวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ตุ๊กตาสยองขวัญอย่างแอนนาเบลหรือตุ๊กตาผมยาวเองได้อย่างโอคิคุของญี่ปุ่นเพียงเท่านั้นนะครับยังมีตุ๊กตาอีกมากที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหวังจะเป็นเพื่อนเล่นให้กับเด็กๆแต่เมื่อทำออกมาแล้วมันกลับดูสยองขวัญแล้วก็น่าขนลุกสำหรับใครหลายๆคนครับวันนี้มาพบกับเรื่องราวของตุ๊กตาสุดสยองในรายการ Mafung Story ครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆอย่างเป็นทางการนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth อยู่กับผมนิกกี้แล้วก็รายการมาฟังสตอรี่อีกเช่นเคยครับรายการมาฟังสตอรี่เป็นรายการที่รวบรวมเอาเรื่องราวความน่ากลัวลึกลับแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังเพราะนิกเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรานั้นมีด้านมืดแล้วก็ด้านมืดคือด้านที่สนุกครับและสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของตุ๊กตาที่น่ากลัวครับเมื่อพูดถึงตุ๊กตาที่น่ากลัวเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกไปถึงตุ๊กตาแอนนาเบลชักกี้ตุ๊กตาผมยาวโอคิคุหรือตุ๊กตาโรเบิร์ตซึ่งตุ๊กตาพวกนี้นะครับมีประวัติความเป็นมาแล้วก็มีเบื้องหลังที่ค่อนข้างน่ากลัวแต่สำหรับในวันนี้เนี่ยนิกมีเรื่องราวของตุ๊กตาตัวอื่นๆที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อที่ต้องการจะให้เป็นเพื่อนเล่นกับเด็กๆแต่ว่ารูปร่างของมันหลังจากที่ถูกผลิตออกมาแล้วกลับกลายเป็นตุ๊กตาที่น่ากลัวในสายตาของใครหลายคนครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวลึกลับเรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวแล้วก็ด้านมืดของสิ่งต่างๆห้ามพลาดที่จะกดติดตามนะครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปในครั้งต่อไปครับและสำหรับเรื่องราวของตุ๊กตาสุดสยองที่น่ากลัวในวันนี้ที่นิกจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังนิกคิดว่าหลายๆคนคงจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็ไปรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยครับ ตุ๊กตาตัวแรกมีชื่อว่าอาบิเกลครับ ตุ๊กตาหน้าตาแปลกประหลาดตัวนี้เป็นของผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่มีชื่อว่า Nerdly Vixen เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากการที่เธอโพสต์รูปภาพตัวเองคู่กับอาบิเกลพร้อมกับข้อความที่อธิบายว่าฉันเจอตุ๊กตาตัวนี้ที่ร้านขายของเก่าเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วและฉันก็คิดถึงแต่ใบหน้าของมันและวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะพามันกลับบ้าน หลังจากรูปภาพนี้ได้ถูกโพสต์ออกไปก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนอื่นๆนะครับแห่กันเข้ามาคอมเมนต์รูปภาพของเธอ โดยข้อความส่วนมากเนี่ยจะพูดถึงความสยองขวัญที่อาจจะเกิดขึ้นกับเธอเหมือนกับหนังสยองขวัญครับ ข้อความเหล่านั้นก็ได้ถูกคอมเมนต์ไว้อย่างเช่นขอให้เธอมีชีวิตรอดในคืนนี้หรือตุ๊กตาตัวนี้น่ากลัวจังเลยฉันไม่อยากจะเห็นมันในตอนเช้าหรือว่าในตอนเช้าอาจมีรอยเท้าจากหน้าประตูมาที่เตียงของเธอพร้อมกับข้อความที่เขียนด้วยโคลนว่าคืนนี้ถึงคิวของเธอแล้วล่ะและนอกจากนี้บางคนก็ยังบอกอีกว่าเธอไม่ได้เป็นคนพาตุ๊กตาตัวนี้กลับบ้านแต่ตุ๊กตาตัวนี้ต่างหากที่เป็นคนเลือกเธอและมันก็ควบคุมจิตใจของเธอครับเอาจริงๆนิกว่าหน้าตาตุ๊กตาตัวนี้มันก็น่ากลัวนะครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวของเธอนั้นกลับกลายเป็นเรื่องที่โด่งดังแล้วก็เป็นไวรัลขึ้นในสังคมอินเทอร์เน็ตครับผู้คนเนี่ยต่างให้ความสนใจกับเรื่องราวชีวิตของเธอในขณะที่มีตุ๊กตาปริศนาอย่างอาบิเกลอยู่ในบ้านด้วยกันเธอจึงได้อัปเดตเรื่องราวของเธอกับตุ๊กตาอาบิเกลให้แฟนๆได้ลุ้นระทึกว่าในแต่ละคืนจะเกิดเรื่องราวอะไรกับเธอบ้างฟังดูเหมือนหนังสยองขวัญเนาะซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถไปติดตามเรื่องราวของอาบิเกลได้ใน Instagram ที่มีชื่อว่า abigail_hunt ครับ ถัดมาเป็นตุ๊กตาหน้าตาน่ากลัวที่มีชื่อว่า Natural Creeping Baby Doll ครับ ตุ๊กตาเด็กทารกหัดคลานตัวนี้มีอายุราว 150 ปี เพราะมันถูกสร้างขึ้นในปี 1871 โดยผู้สร้างที่มีชื่อว่าโรเบิร์ต เจ เคลย์เนื่องจากว่าในสังคมของอเมริกันในยุคสมัยนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อแปลกๆเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กในเรื่องของการคลานแล้วก็การหัดเดินครับ พ่อแม่ในสมัยนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อว่าการคลานของเด็กนั้นมันเป็นกิจกรรมที่เหมือนกับสัตว์ทำซึ่งมันไม่ใช่กิจกรรมที่มนุษย์ทั่วไปทำครับพวกเขาเนี่ยจึงมีความต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยสามารถเดินได้เร็วที่สุดเพราะว่าเขาไม่ชอบการคลานของเด็กทารกตุ๊กตาทารกหัดคลานหรือว่า Natural Baby Creeping Dolls นี้จึงถูกทำขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงกระบวนการคิดเกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านการคลานของทารกให้พ่อแม่เนี่ยยอมรับการคลานของเด็กๆก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นการเดินและถึงแม้ว่าตุ๊กตาตัวนี้จะไม่ได้มีเรื่องราวหรือว่าเบื้องหลังที่น่าสยองขวัญแล้วก็น่ากลัวแต่ว่ารูปร่างของมันเพื่อนๆคิดว่าไงครับในสมัยนี้ถ้าหากว่ามีตุ๊กตาแบบนี้ออกมาถามหน่อยซื้อไหมแต่ถ้าถามนิกนิกอยากได้นะเพราะว่านิกเป็นคนชอบสะสมของเก่าครับตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมีหัวแขนแล้วก็ขาที่เป็นปูนพลาสเตอร์แล้วมันก็เชื่อมกับกลไกด้านในที่เป็นทองเหลืองซึ่งสามารถทำให้ตุ๊กตาเด็กทารกตัวนี้สามารถคลานได้ครับและที่สำคัญเนี่ยเรื่องแปลกๆก็คือมันถูกจดสิทธิบัตรโดยการแยกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นหัวแขนขาแล้วก็กลไกภายในเพื่อนๆลองจินตนาการดูว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในบ้านคนเดียวโดยที่มีตุ๊กตา Natural Baby Creeping Dolls ตัวนี้เนี่ยอยู่ในบ้านด้วยแล้วมันก็ค่อยๆคลืบคลานมาหาเราคลืบคลานคลืบคลานคลืบคลานโอ้ย สยอง ถัดมาเป็นตุ๊กตาหน้าตาน่ารักที่มีชื่อว่า Baby Secret ครับ ตุ๊กตาหน้าตาน่ารักตัวนี้เป็นผลงานของบริษัทผลิตของเล่นที่มีชื่อว่า Mattel ซึ่งผลิตมันออกมาในช่วงปี 1966 และตุ๊กตาตัวนี้มีอีกชื่อหนึ่งที่แปลกประหลาดว่าแยกเกอร์ เพราะว่าเธอสามารถพูดคุยกับเจ้าของได้ครับ จริงเหรอ เธอมีความสูง 18 นิ้วครับ ร่างกายของเธอนั้นนุ่มนิ่มน่าสัมผัส แล้วเธอก็มีหัวแล้วก็มือเนี่ยที่เป็นไวนิล ทางบริษัทเนี่ยตัดสินใจเลือกชุดให้เธอเป็นชุดสีแดงพร้อมกับผ้ากันเปื้อนสีขาว และตั้งชื่อให้กับเธอว่า Baby Secret ครับ แต่จุดขายอีกอย่างหนึ่งของ Baby Secret นั้นก็คือ ริมฝีปากของเธอนั้นสามารถขยับได้เวลาที่เธอพูดกับเจ้าของ
Mattel's new Baby Secret. She whispers just to you.
ซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถดึงกลไกด้านหลังที่เป็นเชือกครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าโชคดีพอตุ๊กตาก็จะพูดกับเจ้าของ เป็นการกระซิบอย่างแผ่วเบา เป็นคำว่าฉันมีอะไรจะบอกกับเธอ ฉันชอบนอนกับเธอ ซึ่งเสียงกระซิบนั้นเนี่ยมันแทนที่จะทำให้ Baby Secret นั้นดูน่ารักน่ากอด แต่มันกลับทำให้เรารู้สึกน่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกครับ เพราะมีเรื่องเล่าว่าบางครั้งเนี่ยอาจมีคำพูดแปลกๆออกมาจากเสียงกระซิบของ Baby Secret ครับ ถัดมาเป็นตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งครับที่ในความคิดส่วนตัวของนิกเนี่ยนิกคิดว่ามันน่ากลัวมากครับ เธอมีชื่อว่า Patty Playpal ย้อนกลับไปในช่วงปี 1950 ครับ มีตุ๊กตาเด็กหน้าตาน่ารักที่มีขนาดตัวเท่ากับเด็กจริงที่มีอายุ 5-6 ขวบ ซึ่งเธอมีชื่อว่า Patty Playpal Patty Playpal เป็นตุ๊กตาสัญชาติอเมริกันครับที่ถูกสร้างขึ้นโดยเนลเอสเทนและวินเซนต์เดฟิลิปโป เธอถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายปี 1950 ถึง 1960 โดยวัสดุทั้งตัวของเธอนั้นเป็นไวนิล และใช้เทคนิคการเป่าในการผลิตที่มีชื่อว่า blow molding จุดขายของเธอนั้นคือความสูงที่มีขนาดความสูงถึง 35 นิ้วครับ และเธอถูกวางขายในฐานะเพื่อนคู่หูของเด็กๆ และด้วยขนาดตัวที่มีความใกล้เคียงกับเด็กจริงๆนั้นทำให้เธอสามารถใส่เสื้อผ้าของเจ้าของของเธอได้ และนั่นทำให้เธอดูเหมือนกับว่าเธอมีชีวิตจริงราวกับเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยครับแพตตี้เพย์พอมากับพี่ชายของเธอที่มีชื่อว่าปีเตอร์เพย์พอครับ เด็กๆเนี่ยสามารถพาเธอไปที่ไหนก็ได้ด้วยการจูงครับ เพราะว่าเธอมีกลไกที่สามารถเตะขาสลับกันได้ และเธอก็สามารถที่จะนั่งอยู่ข้างๆเป็นเพื่อนกับเด็กๆได้ จนในบางครั้งเนี่ยทำให้เรารู้สึกขนลุกเวลาที่เราเห็นแพตตี้ครับ
Patty's an ideal friend, a doll who walks, walks everywhere.
สำหรับแพตตี้เพย์พอลนั้นมีเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องราวสยองขวัญของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตคนหนึ่งครับ เขาได้เขียนเรื่องราวสยองขวัญที่เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดกับเขาเองกับแพตตี้เพย์พอลไว้ ซึ่งเขามีชื่อว่าทอมมี่ เขาเล่าว่า แม่และป้าของเขาได้ไปเก็บกวาดบ้านของคุณยายหลังจากที่ท่านเนี่ยเสียชีวิตแล้ว และแม่ของเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบกับตุ๊กตาแพตตี้เพย์พอลถูกห่อไว้ด้วยปลอกหมอน แล้วก็รัดไว้ด้วยเข็มขัดอีกชั้นหนึ่งครับ ซึ่งแม่ของทอมมี่เนี่ยก็ได้นำแพตตี้ออกมาแล้วก็แกะออกพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าแพตตี้เพย์พอลตัวนี้เป็นตุ๊กตาของแม่ของทอมมี่ครับ ซึ่งมันได้หายสาบสูญไปเมื่อหลายสิบปีก่อน แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันถูกเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าของคุณยายครับ ในตอนนี้เนี่ยแพตตี้มีสภาพโดยรวมที่ยังสวยงามอยู่ แต่ว่าผิวของเธอนั้นเป็นผิวสีขาวซีดพร้อมกับผมยาวสีน้ำตาล แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขนาดความสูงของเธอ สูงราวๆกับเด็กอายุขนาดประมาณ 5-6 ขวบครับ แม่ของทอมมี่เนี่ยได้นำเอาแพตตี้มานั่งตรงข้ามกับทอมมี่ครับ ซึ่งในความสงสัยนั้นนะทอมมี่คิดขึ้นมาได้อย่างหนึ่งว่าทำไมคุณยายของทอมมี่ถึงต้องเก็บแพตตี้เพย์พอลเนี่ยไว้ในตู้เสื้อผ้าโดยการที่มีปลอกหมอนคลุมอยู่ แล้วก็มีเข็มขัดรัดอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ของทอมมี่นำแพตตี้มานั่งตรงข้ามของทอมมี่แล้วเนี่ย เธอกับป้าก็ได้เข้าไปเก็บกวาดในครัวต่อ ในตอนแรกตุ๊กตาแพตตี้นั้นได้หันไปทางตู้เสื้อผ้าที่เธอเคยถูกเก็บไว้ แต่ มันกลับค่อยๆหันศีรษะมายังที่ทอมมี่นั่งอยู่อย่างน่าขนลุกครับ ทอมมี่เนี่ยได้ร้องขึ้นอย่างตกใจแต่ว่าแม่แล้วก็ป้าของทอมมี่เนี่ยกลับบอกว่าแพตตี้เป็นแค่ตุ๊กตาครับไม่มีอะไรที่น่ากลัว หลังจากนั้นเนี่ยแพตตี้ได้ถูกนำมาเก็บไว้ที่บ้านของทอมมี่ด้วย ซึ่งในตอนแรกเนี่ยแพตตี้ได้ถูกวางไว้ตรงที่หน้าประตูทางเข้าบ้านครับแต่ด้วยความกังวลใจของทอมมี่เขาจึงได้ขอร้องกับคุณแม่ให้ช่วยนำแพตตี้เนี่ยไปเก็บไว้ตรงที่ที่เขาไม่ต้องการที่จะมองเห็นครับ แม่ของทอมมี่จึงได้นำแพตตี้ไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า บริเวณตรงมุมที่ลึกที่สุดเพื่อที่จะไม่ต้องการให้ทอมมี่เห็นแล้วก็ไม่สบายใจ จนกระทั่งเวลาผ่านล่วงเลยไปครับ วันหนึ่งในขณะที่ไม่มีใครอยู่ที่บ้าน เวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาเย็นครับ ทอมมี่เนี่ยกำลังแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปตามนัดตามที่เขาได้นัดเพื่อนไว้ ในขณะที่เขากำลังยืนแต่งตัวอยู่ที่หน้ากระจกเนี่ยเขากลับได้ยินเสียงเหมือนกับประตูตู้เสื้อผ้าในห้องคุณแม่ของเขาเปิดออก และหลังจากนั้นก็มีเสียงเดินอย่างแผ่วเบาไปตามทางเดินห้องโถง ผ่านไปสู่ห้องครัว เสียงลิ้นชักในห้องครัวถูกเลื่อนออก และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงโลหะบางอย่างกระทบกันครับ ทอมมี่เนี่ยขนลุกซู่ไปทั้งตัวครับ เพราะว่าสิ่งเดียวที่เขาสามารถคิดได้ในตอนนั้นก็คือแพตตี้ได้ย่องออกมาจากตู้เสื้อผ้า แล้วตรงไปที่ห้องครัว เปิดลิ้นชักแล้วก็หยิบมีดขึ้นมาเพื่อที่จะทำร้ายเขาเหมือนในหนังสยองขวัญครับ เขาได้รีบวิ่งไปหลบที่หลังโต๊ะตัวหนึ่งครับ พร้อมทั้งค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้านของเขา หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้รีบวิ่งไปที่ลานจอดรถครับ แล้วไฟที่ลานจอดรถมันก็เปิดขึ้นมาได้เอง ทอมมี่ไม่รอช้าครับ เขารีบขับรถออกไปยังหน้าปากซอยที่หน้าบ้านของเขา เพื่อรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจค้นที่บ้านของเขาก็กลับไม่พบกับความผิดปกติใดๆครับ ถึงแม้ว่าตุ๊กตาจะทำออกมาด้วยรูปลักษณ์ที่น่ากลัว หรือว่ามีเรื่องราวที่น่ากลัวเล่าถึงตุ๊กตา แต่นิกก็ยังเชื่อว่าตุ๊กตาเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเพื่อนเล่นที่ดีกับเด็กๆ แล้วก็เป็นของเล่นที่ช่วยเสริมพัฒนาการของเด็กๆครับ โดยเฉพาะตุ๊กตาเก่าๆนี่คิดว่ามันมีเสน่ห์มากครับ ใครที่มีตุ๊กตาเป็นเพื่อนเล่นก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูครับผม เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันคลิปหน้า รับรองว่าจะหาเรื่องราวดีๆ สนุกๆ แล้วก็น่ากลัวแบบนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เนี่ยนี่คงต้องขอลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ